มนุษย์เรานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราทำอะไรสักอย่างสองอย่าง คุณเชื่อไหม ว่าคุณจะทำได้ คุณเชื่อไหมว่าคุณจะประสบความสำเร็จ ความเชื่อสำคัญ นะครับ ความเชื่อมันสำคัญนะครับ ถ้าเราไม่มีความเชื่อ รับรองนะครับ การความเชื่อนะอุ้ยมันจะได้จริงเลย มันจะประสบความสำเร็จจริงเหรอเห็นไหมครับ ไม่ได้เพราะนั้นเมื่อคุณมีความเชื่อและศรัทธา มีความเชื่อและศรัทธา สิ่งที่เราทำ ธุรกิจที่เราทำอาชีพการงานที่เราทำนะครับ ถ้าคุณมีความเชื่อ คุณไม่สั่นคลอนและเชื่อมั่นตนเองด้วยนะครับ ไม่มีปัญหาว่าเราจะทำได้หรือไม่ได้นะครับ เพราะมันอยู่ที่ความเชื่อนะครับ ถ้าคนมีความเชื่อและศรัทธาตัดสินใจทำเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ แต่ในปัจจัยภายนอกนะครับ มีคนที่ประสบความสำเร็จเยอะนะครับ มีคนที่ประสบความสำเร็จมากมาย แล้วเรายังไม่มีความเชื่อว่ามันจะได้จริงไหม มันจะประสบความสำเร็จจริงไหมเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคนเขาทำได้ เราย่อมทำได้ใช่ไหมครับ ในโลกนี้ไม่มีใครทำไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเมื่อเราเชื่อว่าเขาทำได้ เชื่อมันตัวเองว่าเราทำได้ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมาจากความเชื่อ และก็ข้อที่2นะครับ คือตัดสินใจ ลงมือทำทันที ไม่ผัดวันประกันพรุ่งนะครับ ไม่อ้างดินฟ้าอากาศไม่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมี2นะครับ1ความเชื่อ นะครับ2ศรัทธานะครับ2ศรัทธานะครับ แล้วก็ตัดสินใจลงมือทำทันที แค่นี้คุณก็ประสบความสำเร็จ แต่ต้อง เป็นงานที่อาชีพที่คนที่เขาประสบความสำเร็จ รวยได้นะครับ ในยุคโซเชียลนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราขยันไม่ถูกที่รับรองนะครับ10 ปีก็ไม่รวยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณสามารถเลือกได้1ความเชื่อ2ศรัทธา3ตัดสินใจนะครับ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามีคลิปดีๆจะมาฝากแหงนะครับบรรยากาศนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ